สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้ผมจะมารีวิวสระน้ำเป่าลมขนาด สี่ เมตรกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับสระน้ำมาส่งแล้วครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าครับ อึ๊บ หนักมากเลยนะครับ อืม อืม ครับและนี่ก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องครับผม ครับ เดี๋ยวเรามากางสระกันครับ ครับ ในส่วนของพื้นที่ปูสระน้ำเราควรจะกวาดให้สะอาด อย่าให้มีเศษหินหรือเศษไม้อยู่ใต้พื้นนะครับ เพราะอาจจะทำให้สระขาดได้ ที่สำคัญก่อนซื้อสระควรคำนวณเนื้อที่ให้ดีนะครับ เพราะว่าตัวสระมีความยาวถึง สี่ เมตร มีความกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร ดังนั้นเราต้องเผื่อเนื้อที่ว่างข้างๆด้วยนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง เมตรรอบสระเลย ครับ ต่อไปเรามาสูบลมกันครับ อันนี้เครื่องสูบลมนะครับ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือซื้อเคยซื้อมาแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อพร้อมกับชุดนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะได้เครื่องสูบลมด้วย เราสามารถสั่งซื้อพร้อมชุดนี้ได้นะครับ เป็นเครื่องสูบลมไฟฟ้า อันนี้เป็นรูวาล์วนะครับ มีวาล์วด้วยกันสองชั้น อ่ะเรา สูบก่อนเลย เสียงเครื่องสูบลมค่อนข้างดังนะครับ เพื่อนๆสูบไปทีละชั้น เริ่มจากชั้นล่าง พอลมเต็มก็ปิดฝาวาล์วครับ อ่าเราก็รีบปิดจุกนะครับ อ่า อันนี้ชั้นที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาชั้นที่สองเลยครับ อ่า ต่อไปชั้นที่สามเลยครับเพื่อนๆ ครับ เมื่อเติมลมเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า พร้อมที่จะใส่น้ำนะครับ กว้างมากทีเดียว นี่มาดูในส่วนของวาล์วนะครับ นี่วาล์วนะครับ เป็นลักษณะนี้เราสามารถกดเข้าไปได้นะครับ กดเข้าไปได้นะ นี่ผมดึงออกมาให้ดู เมื่อกี้ไม่ชัดนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ นี่คือวาล์ว นะ ดึงอีกทีก็คือลมออกนะ อันนี้คือปิดไว้นะครับ ดันเข้าไป อืม อ่า นะครับ อันนี้คือลักษณะก่อนที่เราจะใส่น้ำนะครับ ยืดหยุ่นดีมากเลย เดี๋ยวเรามาใส่น้ำกันครับ เดี๋ยวเรารอน้ำเต็มกันครับ ครับ ตรงนี้มีรูระบายน้ำเนี่ยนะครับ เนี่ยเวลาปล่อยน้ำออกนะครับ ก็ดึงรูตรงนี้ น้ำก็ออกจากสระได้เลยครับ เนี่ยเปิดรู รูระบายน้ำแต่เราปิดก่อนนะครับ ใต้เนี่ยเราสามารถต่อท่อระบายน้ำออกได้นะครับ นี่เปิดให้ดู ต่อจากตรงนี้เลย ตรงที่เราเปิดจุกเมื่อกี้เนี่ยครับ เนี่ยเราก็สามารถระบายน้ำออกมาได้ ถ้าเราอยากระบายน้ำออก นี่เนี่ยน้ำถ้าปล่อยน้ำน้ำจะออกทางนี้นะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เป็นสระน้ำนะครับที่ใส่น้ำแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ใหญ่มากๆครับ ใส่น้ำประมาณสองชั่วโมงได้ครับ ก็จะได้น้ำประมาณนี้นะครับ ที่จริงเราสามารถใส่ได้อีกนะ แต่ผมเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าใช้น้ำเยอะมากจริงๆครับ นับว่าเป็นสระน้ำเป่าลมที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้แล้ว ที่เราสามารถหาซื้อได้ในช้อปปิ้งออนไลน์ ใช้งานก็สะดวกแค่เพียงเป่าลม เติมน้ำก็ได้สระน้ำแล้ว เลิกเล่นก็เพียงแค่ปล่อยลมปล่อยน้ำพับเก็บ สะดวกสบายมากๆ เปลี่ยนบ้านของเราให้เป็นพูลวิลล่า หน้าร้อนนี้นับว่าเป็นไอเทมหลักที่ต้องมีทุกบ้านแล้วครับ เออ
พ่อครับ ไม่อยากให้พ่อไปเล่นน้ำเลย
เออ เออ โอ้โห
อ้าว
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ อืม <laughs>
บ๊ายบาย ครับสระน้ำเป่าลมขนาด สี่ เมตร และปั๊มลมไฟฟ้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท ครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับสระน้ำเป่าลมขนาดใหญ่ยักษ์ของผม เพื่อนๆเล่นสระน้ำเป่าลมอยู่หรือเปล่าครับ เล่นใหญ่ขนาดไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด สระน้ำเป่าลมที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment และในตะกร้าสินค้าด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจสระน้ำเป่าลมขนาด สี่ เมตร แบบนี้ก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราคือเพื่อนกันครับ เพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย <laughs>